الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
มันก็ไม่มีอะไรมากมาย เพราะผมถือว่าเรื่องฆ่าคนของผมสำหรับผมเนี่ยเป็นเรื่องปกติ เรื่องฆ่าคนเนี่ยง่ายจบง่าย
กระสุนนัดแรกกับชีวิตแรก พี่รู้สึกยังไงครับ
ผมไม่ขอตอบไปฟังนะครับกระสุนนัดแรกหรือก็ศพแรกนะครับเพราะมันไม่เป็นคดีถ้าพูดไปมันก็เหมือนกับโม้นะครับผมขอเอาเรื่องที่เป็นคดีดีกว่านะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่ยิงกันหน้าเบส88มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับของคนคนหนึ่งลูกชายคนหนึ่ง ที่ถูกรังแกถูกหยามถูกเหยียดแล้วก็ถูกกระทำตลอดนะครับในช่วงเดือนนั้นประมาณปี 2547 เนี่ยก็ยิงตายไปคนหนึ่งไม่ตายคนหนึ่งและคนที่ไม่ตายตอนหลังก็มันก็เครียดนะมันก็ยิงตัวตายไปครับมันก็ไม่มีอะไรมากมายเพราะผมถือว่าเรื่องฆ่าคนของผมสำหรับผมเนี่ยเป็นเรื่องปกติผมบอกแล้วไงอย่าทำผมไม่ว่าใครไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายอย่าทำผมถ้าทำผมผมก็ไม่เว้นแล้วก็ไม่ไว้ ผมไม่เคยยอมรับว่าผมเป็นมือปืนนะพี่
ครับผม
แต่ผมเนี่ยผมรักเพื่อนมากเอาง่ายๆว่าเพชรบุรีที่ตายหลายๆคนเนี่ยปืนไม่ทราบขนาดนะครับผมเสือกเพราะผมรักพี่แต่ผมออกตัวมากไม่ได้การกระทำคือคำตอบของผม
ครับผม
ตำรวจเขาก็ไปสืบนะครับตำรวจเขาก็ไปสืบลงรายการต่างๆตำรวจไปสืบ FC ลงไปสืบ หลายๆคนอยากพิสูจน์ แล้วก็ได้คำตอบไปว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องจริง ไอ้การที่ไม่มีคดีไอ้การที่ไม่เป็นคดีนะครับสมัยก่อนมันง่าย หาตัวจบไม่ได้ นะครับ พอยุคเทคโนโลยีเนี่ยมันเพิ่มเข้ามาเนี่ย นะครับมาหาจุดจบได้จะใช่หรือไม่ใช่นะว่ากันอีกเรื่อง นะครับเพราะว่าระบบประเทศไทยคือระบบกล่าวหาซิกมันฟอยโซลฟอยเนี่ยนะคือกฎหมายบ้านเราเนี่ยเป็นระบบกล่าวหานะครับผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่ บางคนเนี่ยผมรู้ว่าผมฆ่าไอ้เหี้ยเนี่ย มาฆ่าไอ้ตัวเนี้ย แต่มาคุยโม้โอ้อวดให้ผมฟังผมเฉยจิ๊บ ผมเรื่องมึงมึงอยากจะดังก็เรื่องมึงซึ่งจริงๆแล้วสมัยก่อน พี่จำไว้นะครับสมัยก่อนตั้งแต่ปี25 26 27 28 29 30 31 32 33นั้นเกือบ40เนี่ยเรื่องฆ่าคนเนี่ยง่ายจบง่าย คนไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ใครอย่าเสือกมารังแก และจะรู้จักว่าฟอริสเป็นคนยังไง เพื่อนฝูงของผมแต่ละคนนี่นะครับเอาง่ายๆว่าเหมือนกับพี่ตากล้องเนี่ยผมก็ไม่รู้จักชื่อจริงนะครับมาทำรายการผมก็ตั้งใจมาให้พี่เป็นเพื่อนผมแล้วใครอย่าเสือกมารังแกใครอย่าเสือกมาทำร้ายผมไม่เลิกที่ผมนิ่งๆอยู่ทุกวันนี้เพราะว่ากระตังผมหมดถ้ากระตังผมมีผมไม่เคยหวั่นไหวกับคำว่าคุกผมไม่เคยหวั่นไหวอย่ามาทำร้ายเพื่อนผมอย่ามาร้ายพวกผมคนไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้นะครับ ผมมีความสุขนะครับกับการที่ว่าคำว่าเพื่อนนะครับผมเจอมาหลายรูปแบบเพื่อนที่มาหลอกเพื่อนที่มาหลอนเพื่อนที่มาเอาละเอาเปรียบเพื่อนที่มาคือว่าง่ายชีวิตผมถูกกับการหลอกลวงคำว่าเพื่อนแต่นี้ว่าผมมาเป็นคนจริงใจกับชีวิตจริงจังกับชีวิตแล้วก็จริงใจกับคำว่าเพื่อนผมรักมันแล้วครับคำว่าเพื่อนเพื่อนพ้องน้องพี่ผมรักหมดผมไม่ได้พูดตัวเองให้หิวแสงนะพี่นะผมพูดออกจากหัวใจจริงๆเพชรบุรีถ้าคนรู้จักผมนะครับถ้าคนรู้จักผมยุค70ยุค70เนี่ยนะครับหรือยุค60เนี่ยเขาจะรู้จัก85ลง35ขึ้นผมเป็นคนจริงใจผมรักเพื่อนมากคำว่าเพื่อนมาลบออกไม่ได้จากหัวใจผมจริงๆเลยครับเนี่ยคือผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันผมรักเพื่อนใกล้ไกลต่างประเทศผมไปมาหมดแล้วครับผมไปคำว่าเพื่อนผมไป ตั้งแต่เด็กเลยครับทุกอย่างผมไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ
อืม
ผมไม่รู้จะตอบยังไงคือนี่คือตัวตนของผม
อ่าครับผม
นะครับตัวตนของผมเลยก็คือผมตอบไม่ถูกแต่คำว่าเพื่อนเนี่ยอย่าให้ผมรู้ว่ามีเรื่องอย่าให้ใครมารังแกเพื่อนผมอย่าให้ใครมารังแกพรรคพวกผมให้มันใหญ่ขนาดไหนผมก็ไม่สนใจถ้าผมจะลงงานคำว่าพี่คำว่าเพื่อนผมมีความจริงใจให้ตลอด นะครับ พี่จะเอาไปลงเรื่องอะไรเนี่ยผมก็ตรงๆนะพี่
ครับผม
นะครับก็ขอฝาก FC เพื่อนพ้องน้องพี่ขอฝากคนเพชรบุรีผมกำลังเป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนของคนเพชรบุรีซึ่งผมพูดจากออกจากหัวใจล้วนๆนะครับรายการวันดีๆรายการพี่โอ๊ครายการที่ผมกำลังลงเฟซไปเนี่ยครับจะเป็นน้องสาวผมจะเป็นพวกพ้องน้องพี่ผมอย่ามาแตะนะอย่ามาทำร้ายและจะรู้จักว่าฟอริสเป็นคนยังไง
รบกวนถามอย่างนี้พี่ตอบได้ไหม
ตอบได้หมดครับทุกเรื่อง
คนที่พี่ลั่นไกมากี่ชีวิตครับที่มันสมควรตาย
ส่วนใหญ่นะครับ เวลาพี่ถามเนี่ยแล้วก็ไปลงในรายการต่างๆนะครับคุณรู้ไงว่าเขาผิด คุณรู้ไงว่าเขาเลวระยำคุณรู้ได้ไงถ้าผมไม่เห็นด้วยสองตาตัวเองถ้าผมไม่เจอประสบเหตุเนี่ยนะครับแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่คือผมไม่รู้เขาขีดมาให้ผมเนี่ยพี่ครับพี่ไปดูนะในคดีต่างๆที่ผมก่อเรื่องเอาง่ายที่เป็นคดีไม่กี่คดีหรอก แต่คนวงในเขารู้วันนี้เขารู้กันนะครับมันสมควรตายไหมยังยกตัวอย่างสมัยก่อนเนี่ยบ้านพี่เนี่ย ทำนาเลี้ยงวัวไว้ไถนานะครับเลี้ยงวัวไว้ไถนา10 ตัว 20 ตัวแล้วตอนหลังเนี่ยพวกรถไถนาคูโบต้ารถเหล็กเนี่ยมันเข้ามา ยันมาคูโบต้าอะไรเข้ามาพี่ก็ไปซื้อโดยการผ่อนเพราะรัฐบาลให้เครดิตในการผ่อน เจ้าของร้านต่างๆรถไถนาคูโบต้ายันมาเนี่ยให้การผ่อน ไอ้วัวก็เลี้ยงไว้หยุดพักก็วัวก็เพาะพันธุ์ลูกมา ก็เพื่อที่ว่าจะเป็นเนื้อให้เรากินเนี่ย และก็ขายพี่ลองคิดดูเอาเองแล้วกันนะครับสมัยผมทองบาทละ 3,000 3,000 บาทเกือบ 4,000 บาทเทอมหน้าเปิดเทอมเนี่ยเดือนเมษานะครับ พี่มีลูกอยู่3 คนไอ้คนโตมันพร้อมที่จะบวชแล้วไอ้คนเล็กก็จะขึ้นเข้าโรงเรียนพี่ขายวัวตวงได้กี่ตังค์หลายตังค์อยู่นะครับขาย2 ตัว 3 ตัวเดี๋ยวจะซื้อทองให้เมียใส่สัก2 บาทมีรถไถนาคูโบต้าพวกยันมาเนี่ยเต็มที่เต็มคราบแล้วลูกคนโตก็บวชลูกคนเล็กก็เข้าโรงเรียน วาดภาพนอนวาดภาพไว้หลู่เลยสร้างวิมานไว้หลู่เลยเดี๋ยวพี่เอาวัวไปขายลูกก็จะบวชอีกคนก็เข้าเรียนจะซื้อทองให้เมียสักบาท2 บาท ตื่นเช้ามาวัวหายอ่ะ เป็นพี่มีความรู้สึกยังไงวัวหายพี่เลี้ยงมาเป็นปีวัวตัวหนึ่งพี่เลี้ยงมาเป็นปีก็ตามหาวัวไปเจอวัวเหลือแต่ซาก แล้วพี่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยลักขโมยวัวพี่แต่พี่ไม่สู้คนพี่รู้แต่ไม่มีหลักฐานแต่รู้ชัดคือในวงการวงในเนี่ยรู้ชัดพี่ไปแจ้งตำรวจ ตำรวจสมัยก่อนก็ นะครับ มันทำอะไรไม่ได้ แล้วพอพี่ไปแจ้งฟาร์มเนี่ยผมเจอมันกับตัวพี่ไปแจ้งฟาร์มไอ้นักเลงลักวัวไอ้พวกลักวัวลักขโมยวัวเนี่ยพวกเนี้ย มันก็จะออกติดนักเลงนะครับมาออกติดนักเลงรู้จักคนนู้นคนนี้รู้จักตัวดีๆว่างั้น ถูกไหมครับพี่เป็นตาสี่ตาสาไม่เคยรังแกใครเห็นแก่ลูกแก่เมียไปแจ้งตำรวจก็ไม่ได้เรื่อง นะไอ้คนที่รู้ใช่ว่ามันน่ะรู้เราก็รู้ว่ามันน่ะแต่เอาหลักฐานไม่ได้แต่มันรู้เรารู้อยู่ว่าเป็นคือมันเนี่ยข้อผมบอกแล้วผิดครั้งแรกเนี่ย ให้อภัยผิดครั้งต่อไปเป็นสันดานผมเริ่มเที่ยวผมก็เข้าใจอ่ะ นั่งสูบใบจากมือสั่นทำอะไรไม่ได้แถมยังถูกรังแกและไอ้คนพวกนี้พอถูกรังแกมากๆปืนสมัยก่อนเพชรบุรีมันซื้อได้ง่ายที่สุด N16 อาก้า11ปืนสนามเนี่ยใครซื้อแพงที่สุด11ใครซื้อแพงที่สุดในราคา 7-8 พันเนี่ยใบว่าปืนลำเนี่ยสวยมากอาก้าลำ 1,200 N16 1,500 ลูกกระสุนแถมกันเต็มที่เลยย้อนกลับมาเมื่อ 30-40 ปีก่อนพี่จำเป็นต้องสู้ละนอกจากถูกหยามถูกรังแกเห็นกูไม่มีอะไรกฎหมายมาพึ่งไม่ได้แต่ก่อนนอกจากสั่งมาให้อุ้มหายให้เผาให้ดูแค่นั้นเองบางคนผิดหรือถูกก็ตายไปแยะผมเดินวงการนี้ผมเห็น ผมเจอคนไม่น่าตายก็ต้องตายเพราะสมัยก่อนเทคโนโลยีมันงี้คือจะฆ่าคนให้รู้ว่าจะเผาคนให้รู้นะก็คือให้กูรู้หรือว่าไอ้ฟอริสมันโหดนะมาฆ่ามาเผาก็คือสร้างชื่อเสียงแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องมันอยู่ตรงไหนแล้วผมก็เก็บกด พวกถูกรังแกพี่น้องถูกรังแกเพื่อนพ้องน้องพี่พ่อเพื่อนพี่เพื่อนถูกรังแกไม่ใช่ผมกินข้าวอยู่กับพี่นะครับตอนนั้นนะ ตอนนั้นไม่ใช่ผมกินข้าวอยู่กับพี่แล้วพี่จะต้องถูกเสมอมันไม่ไหวผมก็ชิ่งออกแต่ผมไปเห็นอย่างเงี้ยแล้วผมก็เจอกับตัวผมโดนมากับตัวมันก็เป็นจุดพลิกผันของผมว่าผมต้องสู้แล้วผมต้องทำแล้วทำให้รู้จักอ่ะก็เลยเรื่องฆ่าคนก็เลยเป็นเรื่องปกติสำหรับผม
حي على الصلاة.
มันเป็นการพัฒนาขึ้นไปว่าจะฆ่าเองตายยังไงจะทำยังไง มันจะไปทำอะไรใครมาไม่รู้แต่มันเพื่อนกูมันเพื่อนผม คือผมถูกเพื่อนหลอก เพราะไอ้ความที่ผมรักเพื่อนเนี่ย มือปืนไม่มีหมดผมไม่เคยพูดว่าผมเป็นมือปืนนะแต่ผมชอบปืนแล้วก็มือปืนไม่มีหมดในโลกนี้ไม่มีหมดมันเป็นการพัฒนาขึ้นไปว่าจะฆ่าเองตายยังไงก่อนจะทำยังไงหลอกกล้องยังไงอะไรยังไงผมรู้ทางมาแล้วแต่ว่าผมก็บอกผมก็ยืนยันนอนยันนั่งยันตะแคงยันในรายการทุกรายการผมไม่เคยเป็นมือปืนผมมีแต่ฆ่าคนเนี่ยคนที่มันไม้พวกพ้องน้องพี่ผมนั้น มันตาบาปผมเลยก็คือจริงๆแล้วผมไม่ได้ไปยิงคนแล้วถ้าผมจะยิงเจ้าของร้านมันตาย ผมไปซัวร้านเขาคืออาชีพเขานั่นเองคือเพื่อนผมมาลอกและทุกคนในเพชรบุรีตั้งแต่ สมัยท่านผู้ว่าชวัฒน์ตุลภานายตำรวจทุกคนรู้จริงๆว่า คือผมรักเพื่อนไงเพื่อนผมจะผิดจะถูกนะครับผมก็พูดตรงๆแล้วเพื่อนผมจะผิดจะถูกก็คือเพื่อนผมนะจะเอาเรื่องจริงไม่จริงผมไม่รู้แต่เพื่อนผมจะผิดจะถูก ก็คือสันดานของผมก็คือเพื่อนผมไงพี่เข้าใจไหมครับพี่มันจะไปทำอะไรใครมาไม่รู้แต่มันเพื่อนกูมันเพื่อนผมถ้าทุกคนเป็นเพื่อนผมผมไม่ได้ว่าหิวแสงหรือไม่ต้องอะไรคือสันดานการกระมวลสันดานและการกระทำของผมจริงๆนะครับพี่อย่าเพิ่งเชื่อคนที่ดูรายการของพี่เนี่ยลองไปเช็คประวัติผมสภอ.เมืองเพชรบุรีนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับไปเช็คผมเป็นคนอย่างเงี้ย เปรี้ยวก็บอกว่าเปรี้ยวเค็มก็บอกว่าเค็มหวานก็บอกว่าหวานจืดก็บอกว่าจืดหิวก็บอกว่าหิวไม่หิว เราหิวถ้าหิวแต่เราพูดว่าไม่หิวผมไม่ใช่ผมใช่ชัดจัดเต็มผมเป็นคนอย่างเงี้ยพี่ เพื่อนผมหลอก ร้านค้าเขานะตึกสี่คูหาหลังเขาวังตรงข้ามกับขนมแกงแม่กิมไลเพื่อนผมไม่มีคูหาเดียวตึกคูหาเดียวลองคิดดูตึกจัดสรรคูหาเดียว กับร้านแสงอาทิตย์เขาสี่คูหาถ้าเป็นพี่พี่จะเข้าร้านไหนกับข้าวเยอะแยะไปหมดรถจะไปจอดก็ต้องไปจอดหน้าตึกสี่คูหาถูกไหมครับแล้วร้านของเขาเนี่ยสะอาดมองเห็นเด่นชัดเนี่ย คือผมถูกเพื่อนหลอก เพราะไอ้ฟาร์มที่ผมรักเพื่อนเนี่ยความจริงใจกับเพื่อนเนี่ยผมก็เลยโดนมาเนี่ยผมก็เลยโดนมานั่นก็คือตาบาปตอนนั้นลูกผมได้1 เดือนกับ12 วันลูกสาวผมนะคลอดได้วันที่4 มกราคมปี 2531นะครับแล้วผมก็ติดคุก
พี่ฟอริสพอบอกได้ไหมว่าเวลาเราลงมือทำหรือมีเรื่องอย่างเงี้ยพี่รู้สึกยังไงบ้าง
ทำไมต้องเป็นผม และทำไมต้องเป็นผม
มีคำถามต้องถาม
คำถามในตัวเองเสมอ ทำไมต้องเป็นผมและทำไมต้องเป็นผม ผมถือว่าเรื่องเขาขีดมาเขาลิขิตมาให้ผมเป็นนี้
สำหรับผมพอพี่ฟอริสพูดว่าทำไมต้องเป็นผมผมรู้สึกเจ็บปวดนะ
ครับ
พี่เจ็บปวดไหม
เจ็บปวด เจ็บปวดมากๆเลย ผมเจ็บปวดมากๆวันนี้นะครับพี่เป็นรายการที่3ที่มาทำผมเล่าให้พี่โอ๊คผมเล่าให้น้องๆฟังทุกคน ผมทำอะไรผมมีหลักฐานหมดก็เหมือนผมอะ จะฆ่าอีกคนหนึ่งนะครับผมบอกตรงว่าผมจะฆ่าอีกคนหนึ่ง แต่ไม่ใช่เรื่องของผมนะครับแต่เป็นเรื่องของประเทศไทย ผมรอมันออกมาจากคุกอยู่ ผมก็ฆ่ามันแน่นอน ผมเจอที่ไหนผมก็ยิงตรงนั้นผมไม่ฟังเสียงผมทำเนี่ยผมไม่ได้หิวแสงไม่ใช่อะไรนะ ผมพูดมาเป็นปีแล้ว มันหนักหนาสาหัสที่สุดคือผมไม่ยอม ใครมาขอผมก็ไม่ยอมแล้วก็ไม่มีใครขอด้วยแล้วผมก็ไม่รอฝ่าย ไม่รอหน่วยงานภายไหนด้วย ผมทำแน่นอน รังแกเหลือเกินรังแกหัวใจคนไทยเหลือเกิน ก็รู้ใช่ไหมว่าใครพี่ลองไปวิเคราะห์เอาเอง
ครับ
ถ้าผมจะพูดออกสื่อผมก็พูดได้ นะครับ
ครับผม
ยังไงมันก็ตาย ยังไงมันก็ต้องโดน ทุกวันนี้ผมเช็คข่าวอยู่ตลอด
อือฮึ
มาพยายามป่วนเจ้าหน้าที่มาพยายามป่วนเจ้าหน้าที่เรือนจำมาพยายามหาเรื่องให้นักโทษเพื่อมันจะได้ประกันตัวออกมา
อือฮึ
ได้ปล่อยตัวออกมาผมบอกตรงว่าตาย 1,000,000% ยังไงก็ตาย 1,000,000% ผมไม่รอครับ ผมเพียงรอข่าวคนเดียวว่ามึงออกมาแล้ว
อืม
1,000,000% โดนแน่นอนแล้วทุกคนในประเทศไทยนะครับสมมติว่าในประเทศแต่ตอนนี้มี72 ล้านคนนะ ก็จะเห็นกับผมด้วยถ้าผมทำไปเนี่ย70 กว่าล้านคน
อือฮึ
นอกนั้นก็ฝ่ายมัน
ครับผม
เพราะมันสมควรตายจริงๆขึ้นไปอยู่บนศาลขึ้นไปข้ามหัวมึงคิดว่ามึงใครมึงคิดว่ามึงยิ่งใหญ่เนี่ยกูเนี่ยกูอายุกูมากแล้วกูจะตอบแทนบุญคุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กูจะทำให้ดูก็อย่างที่เป็นข่าวที่พี่ดูอยู่
เหลือเพียงเราที่ต้องห่างวันเวลา
ตำรวจเขาก็เก่งขึ้น สาย อุ้มผมตำรวจไปอุ้มผมไม่ได้จับผมนะครับ
ต้องเจอ
แล้วผมก็ถือกตินักเลงรุ่นเก่ากูประกาศมึงรู้ว่ากูฆ่ามึงนะมึงสู้กูมึงก็สู้มึงยิงกูมึงยิงกูมึงยิงกูก็ยิงไปแต่กูไม่ตายกูก็ได้สวนก็แค่นั้นเองชีวิตผมแต่นี้กฎหมายอะโลกมันเจริญขึ้นมันเปลี่ยนแปลงไปตำรวจเขาก็เก่งขึ้น สายนักเลงไปคบกับตำรวจนักเลงก็เป็นโจรนักเลงก็เป็นโจร เอาโจรมาฆ่าโจรมันมีทุกวงการก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยอย่างที่พี่ทำข่าวอย่างที่พี่ผ่านอะไรมาเนี่ยมันเรื่องจริงนะโจรฆ่าโจรตำรวจไม่ใช่เทวดา ถูกไหมครับแต่โจรเนี่ยโจรหรือมือปืนหรืออะไรก็แล้วแต่จ้องจะทำผิดนอกจากตำรวจเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขารู้ว่าชัดแล้วนั่นแหละถึงจะเป็นข่าวถึงจะจับได้ เห็นไหมกี่ครั้งกี่หนเนี่ย มายุคนี้ไม่ต้องอะไรมากบนเซเว่นยิงกันตายเนี่ยก็ผมบอกแล้วว่า ไม่ใช่เทวดาตำรวจเดินตามผู้ร้ายไม่ใช่ผู้ร้ายเดินตามตำรวจ ผู้ร้ายต้องก่อเหตุก่อนตำรวจถึงจับ ถ้าไม่ก่อเหตุ เขาจะไปจับทำไมถูกไหมพี่
ทุกครั้งที่พี่กระทำผิดแล้ว ถูกจับกุมนะครับ
ไม่ทุกครั้ง
ไม่ทุกครั้งครั้งที่ทุกเวลาถูกจับกุมนี้เกมเพราะเรื่องอะไรครับ
ไม่ทุกครั้ง คนใกล้ตัว
นะ
คนใกล้ตัวหักหลัง
เล่าให้ฟังสักเคสได้ไหมครับ
ก็อย่างเคสล่าสุดเนี่ย ที่ผมถูกไป18 ปีเนี่ยครับก็คือท่านเสถียรดีเหมาะนะไปจับผมที่ปั๊มน้ำมัน QA ไร่ส้มห่างจากหลังเขาวังประมาณสัก3 กิโลขาขึ้นกรุงเทพอยู่ซ้ายมือสมัยนั้นปั๊มน้ำมัน QA ตอนนี้เปลี่ยนเป็นปตท.อุ้มผมตำรวจไปอุ้มผมไม่ได้จับผมนะครับตำรวจไปอุ้มผมพันตำรวจโทเสถียรดีเหมาะอธิบดีกรมตำรวจคนเก่าเนี่ยที่เกษียณไปเนี่ยสุวัฒน์แจ้งยอดสุขร่วมกับนครบาล2แล้วก็น1น2กอง1กอง2กองปราบก็เขาบอกว่าเงี้ยเฮ้ยกูขอไอ้หมีแล้วไอ้หมีก็คือลูกพี่ผมก็คือจามีวันที่2นะครับวันที่2ธันวาปี2542เวลาบ่ายโมงตรงกับวันจันทร์ขึ้น15 ค่ำวันลอยกระทงวันนั้นวันที่
ยิงคนอื่นเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะไหมครับ
มีครับโยนเหรียญบาท
ยังไงครับพี่
ก็คือ ในกระเป๋าสตางค์ ทุกครั้งที่ผมไปไหนเนี่ยผมเนี่ยจะคือเหรียญบาทจะเป็นเหรียญรุ่นใหม่เหรียญรุ่นเก่าผมรู้ถ้าออกหัวผมรอดออกหัวผมไม่ยิงออกก้อยผมยิง
อืม
เสียงทายมันเป็นอะไรกับผมผมไม่รู้ ผมโยนเนี่ยผมหัวปลาโยนผมหยิบมาอ่ะแล้วผมคิดในใจว่าถ้าออกหัวกูไม่ฆ่าออกก้อยกูฆ่าหรือถ้าออกก้อยกูไม่ฆ่าออกหัวกูฆ่าเพราะบางทีผมก็สับสนมันเยอะในสมองมันเยอะผมก็โยนตุ้มแล้วมันใช่ที่ไอ้คนที่ผมฆ่าจะต้องตายก็มาออกจริงแล้วหยิบเหรียญบาทโยนมาเนี่ยแล้ว
ทุกครั้งไหมครับ
ทุกครั้ง
ทุกครั้งเลย
ทุกครั้ง
โอ้ อ๋อพี่ใช้วิธีโยนเหรียญ
ครับ
ถ้า หัวก้อยก็
ครับ
เรียบร้อย
ครับ
อันนี้เป็นวิธีของพี่ใช่ไหมครับ
ครับ ผมไม่เคยมีเตรียมแผนไม่เคยคือตั้งแต่ผ่านมาชีวิตเนี่ยผมไม่เคยแบบไงไม่เคยวางแผนผมคิดอย่างเดียวว่าพี่สั่งผมต้องทำให้ได้คือการออกมาครั้งนี้ของผมเนี่ยนะครับผมออกมาเนี่ยแล้วผมก็โดนไปอีก8 เดือนเสื้อเกราะลูกกระสุนปืนผมเปลี่ยนแปลงแนวคิดเลยผมไม่ได้กลัวกล้อง นะครับผมไม่ได้กลัวคุกกลัวตารางเลยแต่สิ่งที่ผมกลัวแต่ว่ากลัวก็ไม่กลัวผมเบื่อคุกมันซ้ำซากจำเจมันก็เรื่องเดิมแย่งกินแย่งกันนอนแย่งกันเป็นใหญ่แย่งกันเอาแล้วเอาเปรียบแค่นั้นเองเพราะผมอะหลังจากผมพบทำเช้าวันผมก็ตายเลยผมไม่กลัวเลยผมไม่กลัวผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นผมกลัวอย่างเดียวว่าผมยืนยันกับพี่ว่าผมไม่ใช่มือปืนรับจ้าง
อืม ครับผมเข้าใจ
แต่ถ้าพี่มีเรื่องมาเนี่ย
อือฮึ
แล้วพี่มีพี่ผมขอรีบช่วยพี่หน่อยพี่โทรแกรู้เรื่องพี่ให้ค่าบุหรี่ให้ค่าเหล้าค่าน้ำมันติดตัวไปผมแค่นั้นเอง
ก่อนที่จะเกิดเหตุทุกครั้งพี่มันมีลางสังหรณ์อะไรก่อนหน้าที่จะทำเนี่ยมีลางสังหรณ์มีอะไรทำให้เรารู้สึกว่าไม่ปกติไหมพี่
ผมเนี่ยพูดกับพวกว่าผมเป็นคนที่มีเซนส์ ผมเป็นอิสลามที่บางสิ่งบางอย่างมาทำอะไรในตัวผมผมก็ไม่รู้ไอ้ที่เขาพูดว่าฝ่าร้ายซ้ายดีผมเชื่อก็มีเหตุจริงๆมีเหตุจริงๆทุกครั้งไป แล้วก็บางทีเนี่ยผมรับอย่างยกตัวอย่างในชีวิตผมผมไม่เคยไปเที่ยวเชียงใหม่ผมไปครั้งแรกเลยพี่เชื่อไหมว่าผมไปครั้งแรกเลยผมบอกว่าเนี่ยข้างหน้าจะมีศาลเจ้าจะมีอย่างนี้อยู่มุมนี้มุมนี้มุมนี้ซึ่งพี่ลองย้อนกลับไปเมื่อ40 ปีก่อนตอนนี้ผมอายุ57 40 ปีฟาไอ้ฟอริสแล้วมึงรู้ได้ไงกูฝันพวกหัวเราะกากเลยเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยจะมีศาลเจ้าจะมีต้นไม้ใหญ่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับมีจริงแล้วผมเนี่ยเคยให้หวยแม่นเล็กๆผมเคยให้หวยแม่นรางวัลที่หนึ่งเนี่ยผมเขียนไว้7 ตัวสมัยก่อน แล้วก็เลขท้าย47นะพี่เชื่อไหมงวดเนี้ยผมเขียนให้หมดเลย มันไม่ออกมันออกว่าหน้าตรงทุกตัวเลยก็ผมก็ไม่รู้ใครเอาดวงผมไปดูเนี่ยพอพูดมาผมสะดุ้งทุกที
จากไปฆ่าคนมาหนึ่งคนมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเราเมื่อกี้
ตอนนั้นยังไม่เท่าไหร่พี่ แต่พอมันมากเข้ามันมี ผมเจอไว้สุดท้ายมากกว่า ก็อย่างที่ผมบอกพี่อย่างเงี้ยหลังจากผมรอดจากลพบุรีแล้วผมกลับมาเพชรบุรีผมมาทำบุญหน่อยได้ประมาณสัก 3-4 วันผมนอนไม่หลับ เป็นเดือนมันไม่เห็นภาพแต่มันร้องโอย
หมายถึงคนที่เรายิง
ขับร้องโอยเป็นคนแรกที่ร้องก็คือวันที่ผมยิงผมได้ยินเสียงเลยโอย และวันที่ผมถูกจับ ก็โอย และวันที่ผมจะตัดสินประหารชีวิตถึงเวลามึงแล้วโอย
ได้ยินเสียง
ครับในห้อง30บางขวาง
Imagine all the people sharing all the world. You
ลูกสาวผมคลอดวันที่4 มกราปี31ผมมาออกวันที่3 สิงหาปี33พี่ลองคิดดูว่าเท่าไหร่4 มกราปี31 3 สิงหา33ผมใช้ระยะเวลาในการต่อสู้เท่าไหร่ผมพยายามมีเรื่องจริงวันนั้นผมเป็นข้าราชการผมมีอนาคตที่สดใส คือผมแอค สิ่งที่ผมแอคเพราะพี่ไม่ได้ให้ตังค์ผมนี่ถูกไหม พี่ไม่ได้ให้ตังค์ผม พี่ไม่ใช่เพื่อนผมแต่พี่รู้จักผมว่าไอ้คนนี้ชื่อไอ้ฟอริสแล้วผมไปสอบได้ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่ผมก็ภูมิใจในตัวผมก็ถือว่าเราแอคหน่อยแต่ไม่ใช่โอไม่ใช่กลางฝีขึ้นจักรแล้ร้อนสำหรับคนที่คุยไม่รู้เรื่องเย็นสำหรับที่มีเหตุผลโอ้โหไม่ใช่ใจเย็นหรอกครับผม save ไอ้น้องคนขับเนี่ยไอ้แฟนผมก็ไม่รู้เรื่องแฟนผมยังเอ็ดผมมาหันไปมองผมไปจ้องตาไปตวาดเรียบทั้งที่โคตรเจ็บนะวันนั้นก็มี11กระบอกนี้มี9 CZ ที่ผมพกอยู่ปืนผม3ศพจริงๆตายเรื่องเลย ไม่เหลือเพราะผมเป็นฝ่ายถูกกระทำและก็พิสูจน์ได้และเดี๋ยวผมก็จะไปตามหานายตำรวจคนเนี้ยซึ่งช่วยเหลือผมเขาบอกว่ากูรู้แล้ว ว่ามันไม่ผิดถ้าสัญชาตญาณเอาตัวรอดผมเนี่ยไม่ผิดแค่กฎระเบียบของสังคมผมผิด
Imagine all the people
ครับสวัสดีครับผมฟอยบุญน้ำเพชรนะครับหรือมาโนชบุตรน้ำเพชรนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
You and you may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the world will be as one. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the world will be as one.
Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine no countries. It isn't hard to do. No need to kill or die for. No religions too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the world will be as one. Imagine no possessions. I wonder if you can. No need for greed or hunger. The brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world.
You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. You hope someday you will join us, and the world will be as one.
ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ มีความสุขทุกวันกับวันดีๆนะคะ
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up.